อะไรที่เราไม่เคยทำเราก็ทดลองได้นะครับ เพื่อนๆไม่มีถูกไม่มีผิดครับการทำเกษตรนะครับสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านนะครับ <coughs> สวัสดีที่สวนเกษตรผสมผสานนะครับ เช้าๆนะครับ วันนี้ก็ มาที่สวนเกษตรผสมผสานตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ มาตั้งแต่ตีห้ากว่าครับตีห้าครึ่งครับมาดูความเรียบร้อยแล้วก็ มาวันนี้จะมาปลูกต้น ผักหวานป่านะครับ ผักหวานป่าที่ ได้ซื้อมาจำนวนสามต้นนะครับสามต้น ซึ่งเป็นผักหวานที่ทางร้านเออทาง ร้านครับได้เพาะแล้วครับจำนวนสามต้นนะครับ สามต้นต่อเอ้ยสองต้นต่อหนึ่งถุงนะครับสองต้นต่อหนึ่งถุงนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูว่า ลักษณะการเพาะจะเป็นอย่างไรนะครับ โดยลักษณะการเพาะนะครับจะเป็น ลักษณะนี้นะครับ เอ่อหนึ่งถุงนะครับจะ เพาะผักหวานป่านะครับจำนวนสองเมล็ดหรือสองเม็ด นะครับแบบนี้ นี่ครับจะเพาะสองเม็ด เอ่อสองถึงสามเม็ดนะครับเอ้ยสองเม็ดนะครับสองเม็ดจำนวนสองเม็ด ครับแล้วก็ จะมีต้นพี่เลี้ยงเป็นต้นลำไยนะครับต้นลำไย เนี่ยก็ จะเพาะมา ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นถุงแล้วก็ ต้นที่หนึ่งนะครับแล้วก็ ต้นที่สองนะครับซึ่งสูงประมาณ ประมาณหนึ่งคืบนะครับหนึ่งคืบครับเพราะ ผมได้ซื้อไว้แล้วหนึ่งอาทิตย์นะครับเอามาพักไว้ที่สวนเกษตรก่อนนะครับคือยังไม่ได้ปลูกครับเอามา ไว้ปรับตัวก่อนนะครับให้ต้นพืชต้นผักหวานป่าได้ปรับตัวก่อนนะครับนี่จำนวน สามถุงนะครับนี่ถุงถุงแรกครับถุงแรกอยู่ฝั่งนู้นนะครับถุงที่สองนะครับแล้วก็ ถุงที่สามอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวจะมาไปดูนะครับโดยผมจะปลูกในแนว บริเวณขอบสระนะครับ ขอบสระซึ่งใกล้ๆกับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็พื้นที่ที่ผมได้ดัน มาบริเวณนี้นะครับบริเวณที่ เป็น จุดขอบสระนะครับจำนวนสิบเมตรนะครับ ซึ่งจะปลูกระหว่าง ต้นน้อยนานะครับ ต้นน้อยนา ครับแนวนี้นะครับ ต้นน้อยนาแล้วก็ ผักหวานป่านะครับอยู่ระหว่างตรงกลางนะครับ นี่บางนี้นะครับ แนวตรงกลางนะครับซึ่งซื้อมาเอ่อสามต้นก่อนครับซึ่ง ตอนนั้นซื้อมา ต้นละยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาทก็ สองต้นก็คือว่าราคาเหมาะสมนะครับ ซึ่ง ผมยังไม่มีเมล็ดเพาะนะครับก็เลยซื้อมาปลูกไว้บนพื้นที่ตรงนี้ก่อน นะครับจำนวนสาม สามถุง นะครับโดยแต่ละถุงก็มีอยู่สองต้นนะครับ ลักษณะต้นนี้ นะครับเฉาไม่รู้เออไม่รู้ว่าจะเกิดมากน้อยขนาดไหนนะผมผมยังไม่ได้เอาตัวนี้ออก นะครับนี่ อาจจะเฉาครับอาจจะเฉาจาก จากตอนที่ขนส่งมานะครับตอนที่ขนส่งมาผมใส่หลังรถทีนี้อากาศร้อนด้วยครับก็เลย อาจจะเฉาแต่ไม่เป็นไรครับ มองเห็น ส่วนที่เป็น ยอดใหม่นะครับที่แตกตรงตานะครับตรงบริเวณนี้นะครับ นี่ก็อาจจะ อาจจะรอดอยู่นะครับ นี่ดูใกล้ๆครับ ตัวนี้อาจจะไม่ สมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ก็ลองปลูกดูก่อนนะครับลองปลูกไปก่อน เพราะว่าบริเวณนี้ครับง่ายต่อการดูแลนะครับ ซึ่งต้นพี่เลี้ยงก็จะเป็นต้นลำไยนะครับต้นลำไยนี้สูง สูงสูงหน่อยนะครับผมถามว่าเออถ้าต้น สมมติว่าถ้าต้นผักหวานป่านะครับ เขาเจริญเติบโตนะครับเราต้องตัดต้นลำไยออกไหมนะครับเจ้าของร้านบอกว่า ตัดออกเลยก็ได้ครับเพราะว่าต้นนี้เป็นแค่ต้นพี่เลี้ยงนะครับเป็นต้นพี่เลี้ยงให้แก่ ต้นผักหวานป่านะครับซึ่งเป็น ผักหวานป่าที่ซื้อมา ปลูกครั้งแรกที่สวนเกษตรแห่งนี้นะครับจำนวนสามต้นนะครับไม่รู้ว่าจะเกิดมากน้อยขนาดไหนก็ต้อง รอลุ้นกันไปนะครับเพราะว่าปลูกลงดินก่อนนะครับ ถ้าไม่รอดหรือรอดยังไงเราก็ค่อยมาแก้ไขอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่ารอดเราก็โชคดีไปถ้าไม่รอดเราก็จะซื้อมาใหม่นะครับ เอามาดูต้นที่ต้นอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ก็ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์เขียวนะครับซื้อมาหนึ่งอาทิตย์แล้วครับพักไว้ที่สวนเกษตรนะครับพักไว้ที่ ผมจะพักไว้ที่นู่นครับที่เล้าเป็ดนะครับแล้วก็รดน้ำทุกๆวันนะครับนี่ก็ถือว่า ปลูกคู่กันไปแบบนี้นะครับ จะรอดไม่รอดก็คือต้องลองดูก่อนนะครับเป็นผักหวานป่าครับจำนวน ระยะ ความความสูงก็น่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งคืบนะครับบางต้นนะครับบางต้นหนึ่งคืบ นี่ครับสังเกตจะจะสังเกตเห็นว่า ยอดนะครับยอดเนี่ยครับเขาเริ่มที่จะ แทงยอดแล้วนะครับนี่ครับผักหวานป่าเริ่มแทงยอดแล้วนะครับ ซึ่งพักไว้ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับผมวันนี้ก็มีเวลาแต่เช้าๆนะครับเพราะว่า ว่างช่วงเช้านะครับเพราะว่าผมทำงานประจำอยู่แล้วนะครับ ว่างช่วงช่วงเช้าครับช่วงหนึ่งชั่วโมง แรกนะครับ หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงตอนเช้าก็คือมีเวลาเพียงแค่นั้นเองครับ ช่วงเย็นก็ไม่มีเวลาครับกลับมาถึงบ้านก็อาจจะค่ำแล้วนะครับก็เลยมีเวลาช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับมา ทำการปลูกผักหวานนะครับปลูกต้นไม้ต้นอย่างอื่นนะครับ นี่ก็ก็ถือว่าลองดูนะครับว่าจะเกิดหรือไม่อย่างไรนะครับถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะครับเหมือนที่ผมปลูกทุเรียนไปนะครับหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปก็ยังเจริญเติบโต ยังไม่ตายนะครับต้นหรือใบยังไม่เหี่ยวนะครับวันนี้ก็มาปลูกผักหวานป่าให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่า ผมจะปลูกอะไรบ้างในสวนนะครับนี่ครับส่วน ต้นนี้เป็นต้น น้อยนานะครับน้อยนาที่ที่ได้ปลูกไปนานแล้วนะครับประมาณร่วมๆน่าจะร่วมเดือนนะครับ ร่วมหนึ่งเดือนนะครับแต่ก็ อาจจะเหลืองหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับสังเกตดูนะครับแต่ก็แตกยอด บ้างแล้วนะครับแตกยอดบ้างแล้วนะครับ ส่วนใหญ่คืออาจจะดูแลอาจจะไม่ทั่วถึงเท่าไหร่นะครับอาจจะแห้งแล้งบ้างนะครับไม่เป็นไร ครับเดี๋ยวช่วงมีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวเราก็จะมาตามรดน้ำให้ชุ่มชื้นเลยนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ก็มามีมีมีเวลาช่วงเช้าๆก็ จะมาปลูกผักหวาน กันนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะขอ เดี๋ยวตั้งขากล้องก่อนนะครับซึ่งจะปลูกบริเวณ ตรงนี้นะครับซึ่งซึ่งบริเวณที่จะดูแลง่ายนะครับ อาจจะดูแลง่ายนะครับมาปุ๊บเราก็เจอตรงบริเวณจุดนี้เลยนะครับอาจจะเป็นตรงนี้ ครับเลยก็ขยับมาทางซ้ายอีกนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งซึ่งผมมองดูว่า ต้นมีความเขาเรียกว่าอะไรครับเขาเริ่ม แตกยอดนะครับแตกยอดอ่อน นี่ครับเพื่อนๆนะครับแตกยอดอ่อนแสดงว่าก็อาจจะสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวจะลองขุดหลุมนะครับไม่ใช่เราครับลองปลูกเลยเออปลูกเลยครับ ขุดหลุมตรงบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ก่อนครับ ตรงนี้ดูแล้วมันค่อนข้างจะชุ่มชื้นนะครับชุ่มชื้นก็ขุดตรงนี้ก่อน นะครับต้นแรกนะครับ ต้นผักหวานป่าต้นแรกนะครับดิน นะครับ ครับมีความ ชื้นชื้นอยู่นะครับดินนะครับนี่ครับ แสดงว่า น้ำตรงนี้เขาก็มีพอสมควรนะครับความชื้นมีพอสมควรนะครับ ก็ปลูกหลายๆอย่างนะครับเมื่อวันก่อนก็ปลูกพวกสับปะรดนะครับ สับปะรด ที่เอามาจากน้าแกเอามาให้นะครับที่บ้านแกมี เยอะนะครับ เขาเรียกว่าอะไรหัวจุกมันนะครับมีเยอะผมก็เลย เอ่อเอามาปลูกไว้ที่สวนเกษตรก่อนนะครับลงอะไรไปได้คือลงไปก่อนนะครับเดี๋ยว เวลานะครับจะ พิสูจน์ว่าต้นจะโตได้อย่างไรขนาดไหนนะครับ ต้นก็ ลงไปก่อนนี่ครับแบบนี้ นะครับผม ปลูกเสร็จก็รดน้ำไปเลยนะครับ ปลูกเสร็จก็รดน้ำไปเลย นี่วางไว้ก่อนว่าเราขุดหลุม ลึกขนาดพอเหมาะหรือยังนะครับผม ขุดหลุมขนาดพอเหมาะหรือยัง นี่ดูใกล้ๆครับ ขอเวลาตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับ ซึ่งพื้นที่อาจจะไม่เรียบเท่าไหร่ก็อาจจะ ตั้งกล้องยากหน่อยนะครับผม ขออภัยครับขออภัย อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ ต้องขออภัยครับผมต้องขออภัยอย่างมากเลย นะครับอยากเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่า ตอนที่ปลูกเราจะจะปลูกอย่างไรนะครับผมนี่ ได้แล้วครับได้แล้ว ครับอยากสังเกตจากดินก็ นี่ครับชื้นอยู่ผมว่าชื้นอยู่ครับมีความชื้นชื้นอยู่ อาจจะปลูกง่ายเลยนะครับ ไม่ต้องรดน้ำมากมายนะครับผมจะปลูกแบบนี้ครับ เอามือสอดแล้วก็ อาจจะ นวดถุงซะหน่อยนะครับนวดถุงซะหน่อยเพื่อให้ดินเขาอ่อนตัวนะครับ ดินเขาแข็งนะครับ นี่เราก็รูดออกเลยนะครับถุงเอาถุงออกนะครับ แล้วก็ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ นี่รากก็ขาวๆเนี่ยเริ่มเดินแล้วครับ เริ่มเดินแล้วนะครับ นี่ นี่ครับราก เขาพร้อมที่จะ เจริญเติบโตแล้วครับนี่ครับ สังเกตจากรากก็เริ่มเจริญเติบโตแล้ว เราก็ปลูกไปพร้อมๆกับต้นลำไยครับเป็นต้นพี่เลี้ยงเลย ครับเป็นต้นแรกนะครับที่ที่เอ่อเอามาปลูกที่สวนเกษตร นะครับ เป็นต้นแรก เกิดไม่เกิดอย่างไรก็ตามลุ้นกันไปนะครับผมก็ลุ้นนะครับเพื่อนๆก็ตามลุ้นกันไปนะครับถ้าเกิดก็ถือว่าโชคดีนะครับ ก็พยายามปลูกหลายๆอย่างหลายๆสายพันธุ์นะครับปลูกพืชนะครับ ผมไม่รู้ว่าปลูก แบบไหนก็ลง ไปก่อนแบบนี้นะครับไม่เป็นไร ครับทดลองปลูกนะครับอะไรที่เราไม่เคยทำเราก็ทดลองได้นะครับเพื่อนๆไม่มีถูกไม่มีผิดครับการทำเกษตรนะครับ ไม่มีถูกไม่มีเอ่อ เรียกว่าอะไร ไม่มีแบบปลูกแบบตายตัวนะครับไม่มีสูตรไม่มีอะไรครับลงไปเลย นี่ครับ ก็ ก็ถือว่า ต่อ หลุมนะครับต่อหลุมมีอยู่สองต้นนะครับสองต้นผมไม่ได้แยกนะครับ ผมผมไม่ได้แยกเผื่อว่าเขาจะเจริญเติบโตไปด้วยกันนะครับนี่ก็ ที่เลยเราก็เตรียมรดน้ำนะครับ รดน้ำ ถือว่าผมว่าถือว่าสมบูรณ์ครับตัวนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับไม่เป็นไรก็คือ ปลูกคู่กันไปเลยนะครับต้นแรกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วไปดูต้นที่สองกันนะครับผมจะปลูกระหว่าง ต้นน้อยนานะครับสองต้นนะครับ น้อยนาสองต้น นะครับปลูกระหว่างระหว่างกลางนะครับบริเวณเอาบริเวณนี้ โอ้ตรงนี้ดินค่อนข้างแข็งนะครับตรงนี้ต้อง น่าจะต้องรดน้ำ ให้เยอะกว่าเดิมนะครับบริเวณนี้ค่อนข้างจะแข็ง นะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีหญ้าเราไม่เป็นไรครับหญ้าช่วยรักษาความชื้นของหน้าดินอยู่แล้วนะครับ เราก็เอาออกสักเล็กน้อยนะครับ ลองดู นี่บริเวณนี้ ก็ถือว่าไม่แห้งเท่าไหร่ครับด้านล่างก็ถือว่าโอเคอยู่ วันนี้ก็ ปลูกแค่ สาม สามถุงสามหลุมไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสไป ที่ร้านเราก็ ค่อยซื้อมาปลูกเพิ่มนะครับ ค่อยซื้อมาปลูกเพิ่มอีกนะครับ แบบนี้เลยครับแบบง่ายๆเลย ทีเลยเราก็ รดน้ำ นะครับ นะครับต้นที่สองนะครับบีบก่อนนะครับแล้วก็ ยกถุงออก ครับถุงนี้ก็ ผมอาจจะเอาไปเพาะ ชำต้นอื่นต่อนะครับต้นนี้ ส่วนต้น ส่วนต้น ผักหวานป่าเราก็ แบบนี้ครับก็แข็งแรงเลย ปลูกไปเลยครับลงดินไว้ก่อนไม่เป็นไรครับขอให้แค่ได้ลงดินไว้ก่อน นะครับ จะเกิดไม่เกิดอย่างไรเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ลงดินไว้ก่อนส่วนปุ๋ยส่วน อะไรที่เราจะมาเพิ่มเติมนะครับเราก็ค่อยมาเพิ่มเติมทีหลัง ได้นะครับผม นี่ ต้นที่สองนะครับสมบูรณ์แล้ว นี่ต้นลำไยเป็นต้นพี่เลี้ยงให้นะครับ ต้นลำไยจะเป็นต้นพี่เลี้ยงให้ต้นผักหวานป่า นี่ก็ผมไม่เคยปลูกเหมือนกันครับเป็นครั้งแรกที่ปลูกในสวนก็ ไม่รู้จะเป็นยังไงแต่เบื้องต้นเห็นว่า ต้นสมบูรณ์ก็น่าจะรอดไปพร้อมกันกับต้นลำไย นะครับ ต้นลำไยก็ สมบูรณ์ ค่อนข้างสูงนะครับนี่ ก็เขาเป็นพี่เลี้ยงให้กันนะครับ อ่าต้นที่สองเสร็จแล้วครับมาต้นที่สามเลยครับ ต้นที่สามต้นลำไย ต้นพี่เลี้ยงนี่ก็ ดูจากลักษณะนี้ครับสูงมากนะครับ สูงประมาณ อ่าหนึ่ง ประมาณเกือบสามคืบนะครับแต่ ต้น <laughs> ผักหวานป่า ต้นนี้ เอ่อเขาเฉามาจากการขนส่งนะครับเนี่ยตัวนี้ครับ เฉามาจากการขนส่งนะครับก็เลย ใบเหี่ยวนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร ครับลงดินไว้ เขาก็จะเจริญเติบโตไปเองนะครับ นี่แบบนี้ ครับจุก ผมจะปลูกบริเวณนี้แหละครับใกล้ๆกัน ระหว่าง ต้นน้อยนานะครับกับต้น ต้นผักหวานป่าน้อยนานะครับคู่กัน เพื่อว่าเราจะได้ ให้น้ำให้ง่ายๆนะครับ อันไหนที่เกะกะเราก็ถักถางออกก่อน ถักถางออกก่อน บริเวณนี้นะครับ ตรงกลาง แต่ดินถือว่า ก็ไม่แข็งมากจนเกินไปนะครับดินไม่แข็งมากจนเกินไป ขุดง่ายนะครับขุดง่ายอยู่ ก็เป็นต้นผักหวาน หลุมที่สามนะครับเป็นถุงที่สาม แต่ละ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 ถุงจะมีอยู่สองต้นแล้วก็จะมีต้นพี่เลี้ยง คือต้นลำไยนะครับ ต้นลำไย ให้เป็นต้นพี่เลี้ยง นะครับ นี่ แบบนี้นะครับผม แล้วก็วางไว้แบบนี้ ครับ ก็เหมือนเดิมครับจับบีบบีบบีบ แล้วก็เอามือสอดนะครับ บริเวณต้นแล้วก็ ยกขึ้น อันนี้อาจจะยากหน่อยครับผมว่าดินมันค่อนข้างแข็งนะครับ ค่อนข้างแข็ง โอ้โห เพื่อนๆดูรากครับ รากเขา พร้อมที่จะเจริญเติบโตแล้วครับนี่ครับ รากอ่อนนะครับขาวๆนะครับ เขาพร้อมที่จะเจริญเติบโตแล้วครับเพียงแค่เราลงดินเพียงเท่านั้นเองครับเพื่อนๆไม่ต้องไปกลัวครับลงดินไปไปก่อนเลยนะครับ ลงดินไปก่อนที่เหลือค่อย ต้นเขาจะ เขาจะหากินเองนะครับเจริญตัวเอง นี่ครับปลูกไปเพียงเท่านี้ รดน้ำบ่อยๆทุกๆวันครับก็ ไม่เป็นปัญหาอยู่แล้วครับ เป็นปัญหาอยู่แล้ว ต้นที่สามโอ้หลุมที่สามนะครับผมต้นหลุมที่สาม นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลุมที่สามครับหลุมที่สาม แล้วเราค่อยๆเอาปุ๋ยมาใส่ นับในวันที่เขาเจริญเติบโตแล้วนะครับผมมองว่าแต่ละต้นแต่ละ กิ่งนะครับเริ่มแตกยอดอ่อนนิดๆนะครับ เริ่มแตกยอดอ่อนมาแล้วนะครับหลังนี้ก็จะรดน้ำ ครับรดน้ำเสร็จแล้วครับต้น ผักหวานป่านะครับ จำนวนสามหลุมนะครับวันนี้สามหลุมก่อนจัดไปสามหลุม นี่ครับ ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองนะครับแล้วก็ต้นที่สาม วันนี้ได้สามหลุมครับเช้าๆแบบนี้นะครับก่อนไปทำงานก็ได้มาสามหลุม นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ นะครับเดี๋ยวถ้ามี ผมจะปลูก ต้นอะไรใหม่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเช้านี้ก็ ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สำหรับเช้านี้ก็สวัสดีครับ